สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเป็ดบางไทรหัวใจพอเพียงนะคะ วันนี้ไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะคะ อยู่ในช่วงพักฟื้นพอดีเป็ดก็ไม่ค่อยสบาย เพิ่งผ่าตัดมานะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาเล่าประสบการณ์นะคะว่าเวลาเราต้องได้รับการผ่าตัดเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ที่เจออยู่นะคะก็คือไม่ค่อยถ่ายนะคะ ไม่ค่อยถ่าย ทางคุณหมอก็ให้ยาระบายมา ซึ่งก็เป็นมะขามแขกมันก็ไม่ค่อยได้ผลกับเป็ดสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของศาสตร์พระราชา เราก็ของที่เรามีอยู่ในชุมชนข้างบ้านของเรานะคะ มาเป็นยานะคะ แต่ยาของเราที่นี่ก็คือมันไม่ใช่ยาเป็นยาแผนปัจจุบัน มันเป็นยาที่เป็นอาหารนะคะ เป็นยาที่เป็นอาหาร เราก็ใช้ศาสตร์ของในหลวงก็คือ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก กินลดโรคนะคะ กินลดโรค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราท้องอืดแล้วเราต้องไปซื้อยาระบายมากิน เดี๋ยวยาสะสมในร่างกายมันก็จะเพิ่มอีกโรคหนึ่งซึ่งเป็ดก็ไม่เอาแล้วเป็ดพอแล้วนะคะ ปวดมาก เพราะฉะนั้นเวลาท้องอืดนะคะไม่ถ่ายนะคะ เวลาคนที่ผ่าตัดอย่างเงี้ยจะมีปัญหาเรื่องท้องอืดนะคะ ก็คือถ่ายยากนะคะ ถ่ายยาก ซึ่งเป็ดก็ตอนนี้คือเป็นอยู่นะคะ10วันแล้วนะคะ ผ่าตัดมา10วันแล้วก็มีปัญหาเรื่องไม่ถ่ายนะคะ กินยาระบายก็คือมะขามแขกของคุณหมอก็ไม่ค่อยถ่ายนะคะ เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยมองสิ่งที่มีอยู่ข้างบ้านนะคะ ก็ไปดูดอกไม้ที่สวยงามและเป็นดอกไม้ที่มีประโยชน์นะคะ เป็นดอกไม้ที่เป็นอาหารด้วยนะคะ นี่นะคะ รู้จักกันไหมเอ่ย ดอกชมจันทร์นะคะ ดอกชมจันทร์นี่ไปเก็บเวลานี้นะคะ ยังทันอยู่ อันนี้ก็เริ่มจะออกหัวสีขาวๆนี่เตรียมจะบานแล้ว ชื่อของเขาก็คือชมจันทร์ เพราะฉะนั้นพอเริ่มตกเย็นปั๊บเขาจะเริ่มคลี่ตัวแล้วนะคะ คลี่ตัวออกมาชมพระจันทร์นะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือเก็บตอนเช้านะคะ แต่ว่าเป็ดไม่ถ่ายมา2วันแล้วมันก็แน่นท้องมันก็อืดนะคะ กินก็ลำบาก นั่งนอนก็ลำบาก แล้วทีนี้ก็ไปเอาตัวช่วยมาก็คือดอกชมจันทร์ วิธีการทานนะคะ ดอกชมจันทร์ก็หลากหลายมากนะคะ ดอกชมจันทร์เนี่ยสามารถทำเมนูได้สารพัดเมนูนะคะ ตั้งแต่เจียวไข่ได้นะคะ ผัดน้ำมันหอยก็ได้ หรือว่าเป็นผัดผักรวมก็ได้นะคะ จะแกงเลียงก็ได้นะคะ แกงจืดเต้าหู้หมูสับก็ได้ หรือว่าแกงส้มนะคะ แต่บางคนก็คือแบบเขาเรียกว่ากล้ามากก็คือทานสดเลยนะคะ ทานสด วิธีการทานดอกชมจันทร์นะคะ ให้เป็นยาก็คือเราต้องทานแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ ตัวขั้วนะคะ ตัวขั้วตรงนี้นะคะ ตัวขั้วตรงนี้จะมีรสหวานนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาเก็บมาแล้วก็ต้องไปล้างให้ดีนะคะ ไม่งั้นจะมีมดดำ จะมีมดดำอาศัยอยู่นะคะ นี่ มดดำนะคะเขาก็จะมาทานน้ำหวานที่อยู่ที่ขั้วของดอกชมจันทร์นะคะแล้วก็ไปล้างสักนิดนึงนะคะ ก็ทานเป็นผักเครื่องเคียงก็ได้ทานสดก็ได้แต่ว่าวันนี้วิธีการทานของเป็ดก็คือจะเอามาลวกนะคะเอามาลวกแล้วก็ไปเติมในแกงส้มนะคะเพื่อจะทำให้มันทานข้าวได้นะคะเวลาเราผ่าตัดหรือไม่สบายเนี่ยเราก็คิดว่ามันเขาเรียกว่าขมปากขมคอหรือว่ากร่อยปากนะคะเราก็ต้องหาวิธีที่ทำยังไงก็ได้ขอให้มันได้กินเข้าไปง่ายๆนะคะอร่อยไม่อร่อยก็คือขอให้กินเข้าไปได้นะจะได้ทานยาจะได้หายเร็วๆนะคะวันนี้ก็เอาดอกชมจันทร์มานะคะเดี๋ยวล้างแล้วก็ลวกน้ำร้อนแล้วก็ไปเติมในแกงส้มนะคะทานเป็นผักนะคะจริงๆเขาก็เป็นผักสวนครัวของเรานี่แหละนะคะเป็นผักสวนครัวที่สามารถถ้าปลูกเยอะนะคะทานไม่หมดก็คือสามารถเก็บเก็บเก็บแล้วก็ใส่ถุงขายได้ราคาดีมากๆนะคะ20 บาทนี่นิดเดียวเองนะคะนี่ ถ้าเราไปซื้อท้องตลาด20 บาทนิดเดียวเพราะฉะนั้นปลูกกันนะคะทุกท่านนะคะ ส่วนเม็ดพันธุ์เนี่ยก็สามารถหาได้ทั่วไปนะคะร้านที่เขาขายเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวนะคะซองหนึ่งจะมี5เม็ดก็เยอะเยอะมากนะคะบ้านเป็ดมีอยู่2เม็ดนะคะ2เม็ดก็ปลูกก็พอได้กินช่วงนี้ทานบ่อยไม่พอก็ไปเอาบ้านนนงมาช่วยนะคะก็ ทานเป็นผักนะคะทานเป็นผักสวนครัวแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าอึดอัดท้องไม่ถ่ายเราก็ผักสวนครัวข้างบ้านของเราเนี่ยมาเป็นยานะคะเป็นยาระบายได้อย่างดีส่วนทานแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ วางก่อน มันหนัก นะคะช่วงนี้ยกของไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าอภินิหารดอกชมจันทร์ก็คือเหมือนอย่างเป็ดทานวันนี้ตอนเย็นนะคะพรุ่งนี้ ตีสี่ ตั้งนาฬิกาไว้เลยนะคะตีสี่ปั๊บมันก็จะบีบรัดหน้าท้องของเรานะคะเพื่อประมวลให้ไปถึงลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วเวลาถ่ายเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะเกิดเดี๋ยวใครไปเอามาทานแล้วตกใจ ดอกชมจันทร์เนี่ยเขาจะเป็นยาถ่ายอย่างดีแล้วเวลาถ่ายของเขาให้หลับตาแล้วนึกถึงสภาพการล้างโคลงนะคะแบบโพล่งไปเลยนะคะแต่ว่าข้อดีของเขาคือไม่ปวดท้องไม่มวนท้องเลยนะคะถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วจะรู้สึกว่าสบายตัวสบายท้องมากๆนะคะแต่ว่าตอนขับถ่ายอาจจะตกใจนิดนึงว่าอยู่ๆพอถึงเวลาเขาจะถ่ายปั๊บเขาถ่ายโพล่งออกมาเลยนะคะถ่ายโพล่งโพล่งชนิดว่าเป็นน้ำ นะคะพอทานไปแล้วเวลาเราขับถ่ายไม่ต้องตกใจนะคะไปนั่งปุ๊บเขาจะแบบ เริ่มปฏิบัติการแล้วก็ถ่ายออกมาเลยนะคะถ่ายแบบโล่งให้หลับตาแล้วคิดว่าเราล้างคลองจริงๆนะคะล้างเหมือนกับดีท็อกนะคะอันนี้เป็นว่าน่าจะดีท็อกดีกว่าดีท็อกอีกนะคะมันก็จะถ่ายออกมาเยอะมากนะคะคือเราทานอะไรเข้าไปแล้วมันไปเป็นของเสียมันก็จะขับของเสียออกมาแบบเกลี้ยงลำไส้เลยนะคะเกลี้ยงแล้วก็ถ่ายชนิดที่ว่าเป็นน้ำนะคะคือมันขับมาจนเป็นน้ำเลยแล้วก็ นั่งสักพักหนึ่งพอถ่ายหมดเรียบร้อยมันจะรู้สึกว่าสบายตัว นี่คือข้อดีของพืชผักสวนครัว พืชผักสมุนไพรของเราก็คือ อย่างน้อยทานแล้วไม่ปวดท้องไม่มวนท้องนะคะ ทานแล้วสบายตัวนะคะ เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วสบายตัว แล้วก็ไม่มีผลตกค้างไม่มีผลข้างเคียง อาหารที่ทานแล้วเป็นยาอาหารที่ทานแล้วเป็นประโยชน์ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราได้ ท่านสอนไว้ว่าเรามีของดีอยู่กับตัวแล้ว เราใช้ของดีให้เป็นประโยชน์ ซึ่งวันนี้เป็ดก็หวนกลับมาใช้อาหารของเป็ดเนี่ยกลับมาเป็นยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่ถ่ายลำบากท้องอืดนะคะ ลองดอกชมจันทร์ดูนะคะ ดอกไม้ที่สวยและมีประโยชน์และเป็นอาหารของเรา และถ้าปลูกเยอะๆมันก็จะสร้างมูลค่าเราด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เศรษฐกิจพอเพียง สร้างรายได้ให้กับเรานะคะ วันนี้ทดลองทานดูนะคะ ดอกชมจันทร์ค่ะ วันนี้เป็ดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีพืชผักสวนครัวอะไรที่มันเป็นประโยชน์และสามารถบำบัดโรค หรือว่าบรรเทาอาการ ลดเจ็บลดปวดอะไรบ้างเป็ดก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รู้อีกครั้งหนึ่งแต่อย่าลืมนะคะ ดูเสร็จแล้วกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดติดตามไว้เวลาเป็ดมีคลิปอะไรนะคะ ดีๆ มานำเสนอ เราจะได้รู้ตั้งแต่ต้นๆเลยนะคะ วันนี้กลับไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ